ครับวันนี้ก็อยู่กับคนบ้านๆครับ เนื่องจาก ผมไปถ่ายคลิป มีปัญหาครับ ที่ว่ามีปัญหาก็คือผมไปถ่ายคลิป นันทวันครับ ไปถ่ายหน้าจอแล้วเสียงดังครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับเสียงดังแล้วเครื่องผมบันทึกเสียงรับไม่ได้ครับ แล้วคลิปเสียเยอะ แล้วถ่ายเสร็จนี่มาเปิดดูนี่ เสียงนี่ ใช้ไม่ได้ครับมันแตกหมด เสียงดังมากครับหน้าจอนันทวันนี่ ผมต้องหาวิธีครับ กำลังจะทดลองอยู่ครับเนี่ย ผมไปซื้อตัวใหม่มาครับอุปกรณ์ตัวใหม่มาเล่น นี่ครับ เป็นมิกเซอร์ครับเป็นมิกเซอร์ตัวเล็กๆ ซึ่งผมจะเอามาทดลองครับ จะเอามาลองใช้ดูครับงานแรกว่าจะเป็นอย่างไร ครับ นี่เป็น เป็น sound card หรือว่า mix จิ๋วครับ หน้าที่เขาคือเอามาควบคุมเสียงครับเสียงไมค์ นี่เป็นไมค์ครับไมค์เล็กๆไมค์ก็รูนี้ครับรูนี้เป็นหูฟังครับ แล้วก็ตัวนี้สีขาวนี่ก็ตัวที่จะเข้ามาที่โทรศัพท์ที่บันทึกที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี้ ครับอันนี้เป็นไมค์ครับผมเร่งสุดแล้วครับ เดี๋ยวลองคุยดูครับ โหลโหล test อันนี้คือเสียงปกติครับเดี๋ยวจะเพิ่ม เดี๋ยวจะเพิ่มเอฟเฟกต์ดูครับ โหลโหลเช็ค เสียงหวานเลยครับ ตัวนี้ก็มีหน้าที่คุมเสียงครับ เดี๋ยว ผมจะลองปรับดูไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเป็นครั้งแรก ที่เอามาใช้ มันจะมีปัญหาครับเวลาไปบันทึกเสียง เกี่ยวกับหนังกลางแปลงครับ โดยเฉพาะของนันทวันนี่เสียงหนักมากครับคลิปที่ถ่ายมานี่ เสียหมดครับ เดินใกล้ตู้ลำโพงไม่ได้เลยเก็บเก็บภาพไม่ได้เก็บเสียงไม่ได้เลยครับ ก็ต้องหาวิธีแก้ดู ผมก็เลยเอาตัวนี้มาลองดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวก็ได้ออกงานแล้วไม่กี่วันเนี่ย เพื่อนๆที่ตามช่องผมก็จะได้รู้ว่าเสียงเขาจะออกมาแบบไหนครับเพราะว่าเสียงที่เร็วๆมานี่ ใช้ไม่ได้ครับ เสียหมด เดี๋ยวจะทดลองดูครับตอนนี้ทดลองหน้ารถเลย ตอนนี้ผมเปิดเอฟเฟกต์ครับ เปิดเอฟเฟกต์แล้วก็เร่งดูเสียงแตกครับ เดี๋ยวจะลองปรับอีกแบบหนึ่ง ลดเอฟเฟกต์เสร็จก็จะลองใหม่ครับ ครับเสียงที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว วันสองวันนี้ก็จะไปใช้งานจริงครับ จะเอาไปทดลองหน้าหน้างานเลย ว่าเสียงจะออกมาในรูปแบบไหนครับ ตอนนี้ก็ผมปรับดูคร่าวๆครับ ก็ ยัง ยังประกันไม่ได้ว่าใช้ได้จริงไหม ก็ยังมีการแตกอยู่ครับ เดี๋ยวไปลองใช้หน้างานจริงๆ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบหนึ่ง อย่างไรเพื่อนๆที่ตามช่องผมก็จะได้ดูครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายหน้าจอนันทวันอีกรอบหนึ่ง จะได้เอาตัวนี้ไปลองใช้ดูครับ ว่ามันช่วยได้ไหม ลงทุนไปสองร้อยกว่าบาท ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ